พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เลิกหวัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มีโอกาสนำพระวจนธรรมของพระเจ้าข้อคิดหนุนใจมาแบ่งปันเสริมสร้างคุณผู้ฟังที่รักในการแสวงหาการเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในพระคำของพระเจ้าที่ท่านจะได้มีทางเลือกอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะฟังพระคำของพระเจ้าไปด้วยนะครับบางท่านอาจจะมีภารกิจที่ต้องขับรถต้องเดินทางและต้องทำกิจกรรมต่างๆตลอดเวลาแทบจะไม่มีเวลานั่งลงที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้าดังนั้นจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราจะมีโอกาสช่วยเหลือท่านส่งเสริมท่านให้สร้างความสัมพันธ์มีสามัคคีธรรมกับพระเจ้ามากขึ้นเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่ห่างไกลจากความรักของพระเจ้าความสัมพันธ์สนิทที่ท่านมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นท่านจะมีความเข้าใจในพระคำของพระเจ้ามากขึ้นและนอกจากนี้ก็เพื่อจะมีโอกาสช่วยให้คุณผู้ฟังสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในจิตใจของท่านเพื่อที่จะไม่ให้มีสิ่งที่เป็นมลทินต่างๆหรือเรื่องราวรกๆนะครับมาตกอยู่ในหัวใจของเราถ้าเรามีพระคำของพระเจ้าเป็นภูมิอยู่ในชีวิตอยู่ในแผ่นแห่งดวงใจเหมือนที่พระคำของพระเจ้าบอกไว้ว่าเราจารึกไว้ที่จิตใจของเราแล้วนะครับสิ่งอื่นก็จะเข้ามารบกวนหรือกระทบกระทั่งชีวิตของเราได้ยากขึ้นพระคำของพระเจ้าก็จะเป็นเกราะคุ้มครองชีวิตจิตใจและจิตวิญญาณของเราเอาไว้ในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราวางรากฐานชีวิตอยู่บนพระคำของพระเจ้าไม่ว่าจะมีวิกฤตใดปัญหาใดนะครับที่มันจะเข้ามาโจมตีชีวิตจิตใจของเราความเชื่อของเราเราก็จะยังคงเข้มแข็งยึดมั่นอยู่ในพระเจ้าได้ เพราะว่าเรามีพระคำของพระเจ้าเป็นเกราะในชีวิตของเรานั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้ก็ยังอยู่ในพระธรรมโยบนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาอ่านพระคำของพระเจ้าในพระธรรมโยบด้วยกันนะครับผมจะขอนำพระธรรมสดุดีบทที่ 33 ในข้อที่ 20 มาอ่านให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของเราทั้งหลายนะครับซึ่งมีใจความว่า จิตใจของเราทั้งหลายรอคอยพระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และเป็นโล่ของเรา ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ผู้ปกป้องคุ้มครองเป็นโล่คุ้มครองชีวิตของเราวิญญาณจิตของเราพระวจนะธรรมของพระเจ้าก็เป็นอาวุธเป็นพระแสงที่จะต่อต้านความชั่วร้ายต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับและในช่วงนี้ผมจะนำพระคำของพระเจ้ามาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับพระธรรมที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ อยู่ในพระธรรมโยบบทที่16นะครับข้อที่22เราจะอ่านเรื่อยไป จนถึงบทที่17ข้อ16จนจบบทที่17นะครับ พระธรรมโยบบทที่16ข้อ22ถึงบทที่17ข้อ16มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะว่าต่อไปอีกไม่กี่ปีข้าจะไปตามทางที่ข้าจะไม่ได้กลับ โยบทูลขอการปลดปล่อย จิตวิญญาณข้าแตกดับ วันเวลาของข้าก็จบลง หลุมศพพร้อมสำหรับข้าแล้ว แน่ละ คนมักเยาะเย้ยก็อยู่รอบข้านี่เองและดวงตาข้าก็จ้องอยู่ที่การยั่วเย้าของเขา ขอทรงวางของประกันเพื่อข้าพระองค์กับพระองค์ มีผู้ใดเล่าจะประกันให้ข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงปิดใจเขาเขาจึงไม่เข้าใจ ฉะนั้นพระองค์จะไม่ทรงให้เขาชนะ ผู้ที่หักหลังเพื่อนเพื่อจะได้ส่วนแบ่ง ดวงตาลูกหลานของเขาจะมืดมัว พระองค์ทรงทำให้ข้าเป็นขี้ปากชนชาติทั้งหลาย และเขาถ่มน้ำลายรดหน้าข้า ดวงตาของข้ามืดมัวด้วยความโศกสลด และแขนขาของข้าก็บอบบางดังกิ่งไม้ คนเที่ยงธรรมจะตกตะลึงด้วยเรื่องนี้และคนไร้ผิดจะเร้าตัวขึ้นสู้คนอธรรม คนชอบธรรมจะยึดมั่นอยู่กับทางของเขา และผู้มีมือสะอาดก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้น แต่ท่านทุกคนจงกลับมาอีก ข้าจะไม่พบคนมีปัญญาในพวกท่าน วันเวลาของข้าก็ผ่านไป แผนงานของข้าก็แตกหัก คือความปรารถนาในใจของข้านั้น เขาทั้งหลายทำกลางคืนให้เป็นกลางวัน ความสว่างนั้นก็ใกล้เป็นความมืด ถ้าข้าจะมองแดนคนตายให้เป็นบ้านของข้า ถ้าข้าจะกางที่นอนออกในความมืด ถ้าข้าพูดกับหลุมมรณะว่าเจ้าเป็นพ่อของข้า และพูดกับหนอนว่าแม่ของข้าและพี่สาวของข้า แล้วความหวังของข้าอยู่ที่ไหนเล่า ผู้ใดจะเห็นความหวังของข้า มันจะลงไปสู่ประตูแดนคนตายหรือ เราจะลงไปด้วยกันในผงคลีดินหรือ จบพระธรรมโยบบทที่16ข้อ22ถึงโยบบทที่17ข้อ16คุณผู้ฟังครับในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับโยบนั้นมาถึงจุดที่แทบจะไม่มีกำลังสู้ต่อไปแล้วนะครับทั้งนี้เพราะว่าโยบได้อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้า ในช่วงเวลาที่ท่าน อ่อนระโหยโรยแรงและหมดกำลังกายกำลังใจในการที่จะเผชิญกับความทุกข์ยากแบบนี้ต่อไป ซึ่งความจริงแล้วการที่โยบถูกกดดันหรือถูกบีบคั้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วยหายนะที่เกิดขึ้นต่อครอบครัวต่อร่างกายของท่านนั้นก็หนักพอดูอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่หนักเกินกว่าที่โยบแทบจะทนไม่ไหวนั้นก็เป็นเพราะการที่สหายเพื่อนของโยบที่อยู่ใกล้ๆ แทนที่จะเป็นผู้ที่คอยให้กำลังใจแต่กลับเป็นผู้ที่แซงทำตัวว่า ตนนั้นเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าแซงทำตนว่าเป็นผู้ที่รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างดี ซึ่งแน่นอนว่าโยบไม่ยอมรับ ถึงอย่างไรมันก็มีผลบั่นทอนต่อกำลังใจ บั่นทอนต่อความรู้สึกของโยบเป็นอย่างมากนะครับ โยบใช้คำกล่าวเรียก กลุ่มเพื่อนของพวกเขาเหล่านี้นะครับว่าเป็นเหมือนกับเป็นปฏิปักษ์ของเขาเลยนะครับเป็นศัตรูของเขาเลยนะครับเพราะว่า ในช่วงนี้ในบทที่ 17 นี้นะครับเราไม่ค่อยได้เห็นโยบพูดถึงเรื่องกระดูกของท่านเนื้อหนังของท่านร่างกายของท่านที่ต้องเจ็บปวดอย่างไรนะครับแต่เราเห็นว่าโยบจะระบายความทุกข์ใจของท่านที่ท่านถูกบีบบังคับถูกกดดันถูกใส่ร้ายจากสหายซึ่งในที่นี้โยบไม่ได้เรียกว่าเป็นสหายนะครับเป็นคนใกล้ชิดท่านแต่เป็นปฏิปักษ์ของท่านซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดมากเลยทีเดียวนะครับคนเหล่านี้สามารถทำความมืดให้เป็นความสว่างสามารถทำให้สิ่งที่เป็นสีดำกลายเป็นสีขาวได้ทำให้ความบาปดูเหมือนว่าเป็นความชอบธรรมได้ในทำนองเดียวกันก็ทำให้ความชอบธรรมแปรเปลี่ยนเป็นความอธรรมได้ด้วยวิธีการด้วยคำพูดของพวกเขานะครับดังนั้นเมื่อมาถึงจุดนี้โยบมีความรู้สึกว่าตัวโยบเองไร้ค่าด้อยค่าต่ำต้อยขยะแขยงไม่มีใครอยากจะ คบค้าสมาคมด้วยไม่มีใครอยากจะให้โอกาสดังนั้นโยบจึงได้กล่าวในข้อที่14นะครับของบทที่17ในพระธรรมโยบตอนนี้โยบได้กล่าวว่า เขาพูดกับหลุมมรณะหลุมศพว่าเป็นพ่อของเขาและพูดกับตัวหนอนว่าเป็นแม่และเป็นพี่สาวของเขา นั่นหมายความว่าชีวิตของท่านนั้นไม่เหลืออะไรไม่มีชิ้นดีนะครับ ย่อยยับอับจนไม่ว่าใครก็ตามมองดูท่านก็จะเห็นแต่ความขยะแขยงความสกปรกโสโครกสิ่งที่กำลังจะเปื่อยเน่าที่ไม่มีคุณค่าจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้ ซึ่งถ้อยคำหรือคำพูดของเราสามารถที่จะทำให้คนอื่นนั้นเหมือนกับตายทั้งเป็นเหมือนกับถูกฆ่าเหมือนกับเราทำให้คนอื่นต้องตายด้วยคำพูดของเราซึ่งพระเยซูคริสต์ก็ได้สอนได้เตือนเอาไว้ด้วยใช่ไหมครับว่าหากว่าเราพูดแรงกับคนอื่นด่าคนอื่นก็เหมือนกับว่าเรากำลังฆ่าคนเรากำลังทำให้เขาตายซึ่งแน่นอนว่าในที่นี้เนี่ยโยบมีความรู้สึกอย่างนั้น จิตใจของท่านนั้นไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะครับคนพูดเสียหายหายใส่ร้ายท่านนินทาท่านและพยายามโยนความผิดให้กับท่านโดยที่ท่านแทบจะไม่มีโอกาสตอบโต้และไม่มีสิ่งใดที่จะมาเป็นพยานหรือเป็นหลักฐานยืนยันว่าท่านมีความบริสุทธิ์นอกจากท่านวิงวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะรับฟังวันแห่งความทุกข์ทรมานนี้ของเขานะครับ ซึ่งโยบยังมีความมั่นใจว่าสักวันหนึ่งคนชอบธรรมจะลุกขึ้นและมีกำลังและมีชัยชนะ ต่อสู้เหนือคนอธรรมได้คนอธรรมจะพ่ายแพ้ต่อความชั่วร้ายต่อสิ่งที่พวกเขาได้ปั้นพยานเท็จขึ้นมาได้ปั้นสิ่งที่เท็จขึ้นมาปรักปรำคนชอบธรรมคือโยบนั่นเองนะครับนี่เป็นความหวังใจของโยบที่ท่านมีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะฟื้นฟูชีวิตของท่านและจะนำให้ท่านสามารถลบมลทินทั้งหลายที่คนอธรรมที่ปฏิปักษ์นั้นได้ทำให้ท่านต้องเจ็บปวดและต้องย่อยยับในคราวนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันนะครับที่ผู้เขียนได้อธิบายพระคำของพระเจ้าตอนนี้เอาไว้ เราจะนำมาศึกษาและแบ่งปันด้วยกันนะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้ซึ่งมีใจความว่าการอ่านพระธรรมโยบให้ความรู้สึกคล้ายกับการดูภาพยนตร์หรืออ่านหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์ในค่ายกักกันของนาซีหรือหายนะภัยครั้งใหญ่อย่างเช่นเหตุการณ์ระเบิดของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล มันทำให้พวกเราอยากจะให้การทนทุกข์นั้นได้ผ่อนคลายได้บรรเทาเบาบางลดลงไปบ้างและก็ยังมีความหวังว่าอยากจะให้มีใครสักคนหนึ่งมีความช่วยเหลือที่เข้ามาช่วยเหตุการณ์ที่เลวร้ายในครั้งนี้นะครับ ในจุดนี้ของเรื่องเนี่ยนะครับเราถูกพาไปให้จมดิ่งลึกลงไปพร้อมกับปัญหาที่กำลังแย่ลงในชีวิตของโยบนะครับซึ่งอาจจะสรุปได้ด้วยประโยคที่ว่าวันเวลาของข้าก็ผ่านไป แผนงานของข้าก็แตกหักเหมือนที่โยบได้กล่าวเอาไว้ในข้อที่11ของโยบบทที่17นี้นะครับ และท่านได้กล่าวต่อไปว่าแล้วความหวังของข้าอยู่ที่ไหนเล่า ผู้ใดจะเห็นความหวังของข้า คุณผู้ฟังครับการที่เราต้องการให้เรื่องนี้จบลงนั้นอาจจะทำให้เราไม่อยากเผชิญหน้ากับความจริงและต้องการให้เรื่องจบลงอย่างง่ายๆขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรื่องราวทำนองนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับคนทั้งหลายคนส่วนมากหรือเกิดขึ้นกับทุกคน แม้ว่าผู้เชื่อหลายคนทั่วโลก ก็มีที่กำลังทนทุกข์ทรมานอย่างไม่เป็นธรรมอย่างอยุติธรรมเพราะความเชื่อ เขาอาจจะมีความรู้สึกในความทุกข์ทรมานนั้นใกล้เคียงกับความรู้สึกของโยบในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แต่ความทรมานของโยบก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยเหมือนกับไม่เห็นทางออกหรือไม่มีคำอธิบายใดๆที่จะทำให้เราสบายใจหรือค่อยคลายความลำบากความทุกข์ใจได้บ้าง หากเราอ่านดูเผินๆนะครับจะดูเหมือนว่าในข้อที่ 9 และข้อที่ 10 ของพระธรรมโยบบทที่ 17 นี้จะเป็นข้อความหรือจะเป็นประโยคในเชิงบวกบ้างนะครับซึ่งในพระธรรมตอนนี้ได้กล่าวว่า คนชอบธรรมจะยึดมั่นอยู่กับทางของเขาและผู้มีมือสะอาดก็จะแข็งแรงยิ่งขึ้น แต่ท่านทุกคนจงกลับมาอีกข้าจะไม่พบคนมีปัญญาในพวกท่าน ซึ่งความจริงแล้วนะครับผู้รู้หลายท่านที่ศึกษาเรื่องราวในตอนนี้ได้อธิบายอีกมุมหนึ่งว่า โยบเนี่ยกำลังล้อเลียนคำตอบง่ายๆของบรรดาสหายของเขานะครับซึ่งพวกนั้นยึดติดอยู่กับความคิดที่บอกว่าถ้าคุณเป็นคนชอบธรรมชีวิตของคุณก็จะต้องมีแต่เจริญขึ้นเท่านั้นสิ ซึ่งคำตอบนี้ไม่ใช่สิ่งที่โยบกำลังพบเจอโยบมั่นใจว่าเขาเป็นคนชอบธรรม แต่เขาก็กำลังทนทุกข์ทรมานเสมือนหนึ่งว่าเขาเป็นคนอธรรมเหมือนกับที่เพื่อนๆได้ตำหนินะครับดังนั้นการใช้คำที่ว่าค่ำคืนอันมืดมิดของจิตวิญญาณ เกือบจะใช้เพื่อบรรยายความทรมานของโยบไม่ได้เลยนะครับและการทนทุกข์นั้นก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆเหมือนไม่รู้จุดจบว่ามันจะสิ้นสุดและมันจะจบเมื่อไหร่นะครับ คุณผู้ฟังครับแน่นอนว่าถ้าเราเผชิญกับวิกฤตเหมือนกับโยบที่ความหวังต่างๆพังทลายแล้วไม่รู้เมื่อไหร่ที่เหตุการณ์ร้ายจะจบลงสักทีหนึ่งผลจะออกมาอย่างไรและอะไรเป็นสาเหตุแห่งสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นนั้น โยบยังหาคำตอบอะไรไม่ได้เพียงแค่ท่านยืนยันว่าท่านเป็นคนชอบธรรมเท่านั้น ถามตัวเราดูนะครับว่าเราถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นเราจะสามารถยืนหยัดได้เหมือนโยบหรือไม่แม้หลายครั้งเราอาจจะมีคำตอบอาจจะสามารถพยายามอธิบายเหตุการณ์เลวร้ายได้บ้างแต่คงไม่สามารถที่จะทำให้เราเข้าใจได้ทั้งหมดนะครับสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือ จงไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าในพระเจ้าผู้ทรงพระคุณว่าพระเจ้านั้นทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์จะไม่ปล่อยให้เราต้องพินาศต้องล้มเหลวและต้องล้มลงเหยียดยาวเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยกู้และฉุดมือเราขึ้นมาให้ลุกขึ้นและพระองค์จะเดินเคียงข้างเรานำเราฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยพระคุณของพระเจ้านะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ที่ฉันวันคืนควรคิดคะนึง ชีวิตฉันยอมถูกตรึงไว้รวมกับพระคริสต์นั้นไซ ฉันเองได้ตายชีวิตไม่มีต่อไปแต่พระคริสต์ได้ มีชีวิตในร่างฉัน โอ้ฉันดำเนินชีวิตสัมพันธ์ ด้วยรักเธอทูลศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้านั้น พระยอมสละ ชีวิตพระองค์เพื่อฉันที่ฉันยึดมั่น พระองค์ไม่มีเปลี่ยนไป โอ้ฉันรู้ว่าเป็นอยู่อย่างที่เห็นนี่นาด้วยพระคุณเปี่ยมล้นฤทัย ใต้ร่มพระคุณ ฉันพบสันติสุขใจ พระคุณที่พระมอบให้ มีไรประโยชน์เลยนะ ร่างกายวิญญาณเป็นของพระองค์ พระคริสต์ทรงนำมุ่งตรงนำข้าสู่หลักชัยเบื้องฟ้า ฉันคอยวันคืนคอยพระคริสต์ทรงกลับมา ดังพระสัญญาฉันคอยด้วยความมั่นคง โอ้ฉันรู้ว่าเป็นอยู่อย่างที่เห็นนี่นาด้วยพระคุณเปี่ยมล้นฤทัย ใต้ร่มพระคุณ ฉันพบสันติสุขใจ พระคุณที่พระมอบให้ มีไรประโยชน์เลยนะ ร่างกายวิญญาณเป็นของพระองค์ พระคริสต์ทรงนำมุ่งตรงนำข้าสู่หลักชัยเบื้องฟ้า ฉันคอยวันคืนคอยพระคริสต์ทรงกลับมา ดังพระสัญญาฉันคอยด้วยความมั่นคง